สวัสดีครับ คลิปนี้ ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผม ได้ทำการติดตั้ง ตัว สวิตช์2ทางให้กับไฟบันไดไปนะครับผม ทีนี้นะครับวันนี้ก็ผมจะมาติดตั้ง ตัว motion sensor นะครับ เพิ่ม เพื่อไป control ให้ สั่งงานให้สวิตช์2ทางที่ไฟบันไดนะครับ ปิดเปิด โดยอัตโนมัตินะครับ ก็เมื่อ ตัว motion sensor จับการเคลื่อนไหวได้เนี่ยนะครับ ก็ให้ไปสั่งงานตัว สวิตช์2ทาง นะครับ ให้ทำการเปิด และปิดโดยอัตโนมัตินะครับ นั้นอุปกรณ์ที่ผมสั่งมาเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น motion sensor ของ Sonoff เหมือนเคยนะครับ เพราะว่าไอตัวสวิตช์2ทางที่ติดตั้งไปก่อนก็เป็นของ Sonoff เหมือนกัน ซึ่งมันจะไป control กับ แอป eWeLink นั่นเองนะครับผม นั้นการจะทำงานได้ก็ต้องมีตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือ เอาไว้สื่อสารกับอุปกรณ์ก็ต้องมี ตัว Gateway นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Sonoff Zigbee Bridge นะครับ ตัวนี้จะเป็น อุปกรณ์ที่ใช้สัญญาณ Zigbee นะครับ ก็เผื่อตอบโจทย์เพื่อนๆที่มีความสงสัยว่ามันจะใช้ร่วมกับอุปกรณ์ที่เป็น Wi-Fi ได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาติดตั้งกัน ก็ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าผมได้ทำการทดสอบ อุปกรณ์ไปบ้างแล้วนะครับ ก่อนหน้าที่จะมาทำคลิปสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับ ดังนั้นเวลาการเชื่อมต่ออุปกรณ์เนี่ยก็อาจจะมี การแสดงผลที่มันอาจจะไม่เหมือน การเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับ อุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ motion sensor ผมบอกนิดนึง นะครับ ตัวนี้จะใช้แบตเตอรี่นะครับ built-in ภายในเวลาซื้อเขาแถมมาให้นะครับ อยู่ภายใน ต้องแกะพลาสติกด้านในออกก่อน ก็จะเป็น CR 2450 นะครับ นี่แบตเตอรี่ 3 โวลต์นะครับ ที่ตัวอุปกรณ์ก็จะมีรูเล็กๆให้เราจิ้มเวลาเราจับคู่ นะครับ อุปกรณ์ กับตัวแอปนะครับ แล้วก็ตัว Gateway นะครับ ตัวนี้ ส่วนตัว Gateway หรือว่า Zigbee Bridge นะครับ ก็ หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะมี พอร์ต USB เป็น Micro USB นะครับ นี่เป็นจ่ายไฟเข้าเลี้ยงตัวกล่อง นะครับ แล้วก็จะมีตัว รูให้จิ้มเวลาเรา pairing หรือว่าจับคู่กับแอปนะครับ ก็จะมีแค่นี้ ตัวนี้ก็จะใช้ไฟเลี้ยง 5 โวลต์นะครับ 1 แอมป์ ซึ่งเราก็ใช้พวกอะแดปเตอร์ของมือถือเก่าๆที่เราไม่ได้ใช้ก็ได้นะครับ 5 โวลต์ 1 แอมป์นะครับ ก็ควรแนะนำไม่ให้ต่ำกว่า 1 แอมป์นะครับ ตามที่ เพจก็แนะนำมา เพราะว่าถ้าไฟไม่พอก็ อาจจะทำให้ตัววงจรทำงานไม่สมบูรณ์ก็ได้นะครับ หรือจะเกิน 1 แอมป์ก็ได้นะครับ แต่ระบบต้องการ 1 แอมป์ก็ควรจะ ให้ตามสเปคเขาเป็นดีนะครับ ไม่ต่ำกว่า 1 แอมป์นะ โอเค นั้นเดี๋ยวเรามาดูการ เซตตัวอุปกรณ์นะครับ เข้ากับตัวแอป eWeLink นะครับ ครับ นี้ แอปที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นตัว eWeLink นะครับ เราเปิดแอปเข้ามา จากนั้นเราก็จ่ายไฟให้กับตัว อุปกรณ์นะครับ ตัวเกตเวย์ของเรา ก็เดี๋ยวรอสัญญาณขึ้นนะ ให้สังเกตไฟกระพริบแบบนี้นะครับ 1 2 3 แล้วก็ติดยาว แบบนี้คืออยู่ในสถานะ pairing นะครับ อยู่ในโหมด pairing พร้อมที่เราจะจับคู่กับตัวแอปแล้วนะครับ ก็ให้ไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ จับคู่ เพิ่มอุปกรณ์นะครับ นี่เราก็เชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 กิกของบ้านเรานะครับ เริ่มติดเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้แล้วนะครับ แล้วก็เราตั้งชื่อ นี้เป็น Zigbee Bridge ผมตั้งชื่อตรงๆเลย ก็แล้วกันนะครับ เรียบร้อย ทีนี้เราก็ได้ตัวอุปกรณ์ เกตเวย์แล้วนะครับ เป็น Zigbee Bridge อุปกรณ์ตัวลูกยังไม่มีนะครับ เราก็ให้ไปเพิ่มอุปกรณ์ตัวลูกนะครับ กดที่เพิ่ม ที่ตัวเกตเวย์ก็จะมีสัญญาณ ไฟสีเขียวกระพริบนะครับ ค้นหาอุปกรณ์ นี้นะครับ เราก็มาเพิ่มตัว motion sensor นะครับ แล้วก็จิ้ม ที่ตัวอุปกรณ์เข้าไป ให้มี ไฟกระพริบแบบนี้นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเรารอ อันนี้ ตัวแอปก็เจออุปกรณ์แล้วนะครับ อันนี้เรามีอุปกรณ์หนึ่งเดียวนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ คือก่อนหน้านี้ผมเคยแอดไปแล้วมันก็อาจจะสับสนกับ ครั้งก่อนหน้านี้นะครับ ก็ไม่ต้องสนใจ กดถัดไปเลย นี่นะครับ นี่เป็น motion นะครับ อันนี้เป็นประวัติเก่าที่ผมเคย ทดสอบไปก่อนหน้าที่จะทำคลิปนะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์ล็อก ไฟล์ออกไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ ไปตั้งชื่อ นะครับ ชื่อว่า motion บันไดแล้วกันนะครับ โอเค นะเราจะเห็นที่หน้าแอปนะครับ ตัว Zigbee Bridge หรือว่าตัว Gateway ก็จะมีอุปกรณ์ลูก1ตัวนะครับ ที่เราเพิ่งแอดไปนะครับ ก็คือไอ้เจ้าตัวอุปกรณ์ที่โชว์อยู่นะครับ เป็น Motion บันไดที่เราตั้งชื่อเข้าไปใหม่นะครับ จากนั้นเรามาดูวิธีการ ตั้งค่าให้ ตัวอุปกรณ์ Motion นะครับ ไปสั่ง ปิดเปิด ไฟ ในกรณีนี้ผมจะสั่งให้ปิดเปิดไฟบันไดโดยอัตโนมัตินะครับ เราก็ให้ไปที่ซีนนะครับ แล้วก็กดบวก แล้วก็ใส่เงื่อนไขว่าถ้าหาก อุปกรณ์ของเรานะครับ ก็เป็น motion บันได ตรวจจับความเคลื่อนไหวได้ บันทึก ให้ทำอะไรก็เพิ่ม อุปกรณ์ ไฟบันได เลือกเป็นเปิดแล้วก็บันทึก จากนั้น เราก็ บันทึกตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อเป็นออโต้แล้วกัน ไฟบันได เอาเป็นเปิดดีกว่า เปิดไฟบันได อันนี้เราได้มา1คำสั่ง อันนี้คำสั่งเปิดนะครับ ต่อไปเราต้องการให้ สั่งปิดด้วยนะครับ เราก็เพิ่มไป อุปกรณ์เหมือนเดิมนะครับ motion บันได หากไม่พบการเคลื่อนไหวนะครับ ให้ทำอะไรก็คือ อุปกรณ์อัจฉริยะเหมือนกัน ไฟบันไดให้เลือกเป็นปิดนะครับ นี้เราก็คือได้2เงื่อนไขแล้วนะครับ อันนี้ตั้งชื่อเป็นปิดไฟ บันได ครับ ผมก็ได้ซีน2ซีนคือ เมื่อตรวจจับความเคลื่อนไหวให้สั่งเปิดไฟบันได เมื่อไม่พบการเคลื่อนไหวให้ปิดไฟบันได ทีนี้นะครับ ผมต้องการ ให้ motion sensor เนี่ย สั่งงาน ปิดเปิดไฟบันไดเฉพาะช่วงเวลาที่ผมต้องการคือ ผมต้องการให้มันทำงานเฉพาะ ช่วงกลางคืนนะครับ ผมก็เข้าไปที่ซีนที่ตั้งค่าก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็จะไปตั้งค่าตรงนี้นะครับ ช่วงเวลา ที่ให้ทำการ ของเดิมมันจะเป็น 24 ชั่วโมงนะครับ นั้นตอนกลางวันเราไม่ต้องการให้มันปิดเปิดไฟอัตโนมัติ เราก็ปิดนะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็น ช่วงเวลาที่เราต้องการให้ ตัวสั่งงานอัตโนมัติทำงานนะครับ อันนี้ผมก็เริ่มให้เริ่มตั้งแต่ 1 ทุ่มนะครับ ถ้าคิดว่ามันมืดแล้ว ผมก็เริ่มตั้งแต่ 1 ทุ่มตรง ก็บันทึกไป จนถึง ช่วงเช้าผมอาจจะให้สัก 6 โมงดีกว่า สัก 6 โมง ให้ตรวจเช็คเนี่ยครับ หรือว่าสั่งงานปิดเปิดอัตโนมัติเนี่ย ถึงแค่ จาก 1 ทุ่มถึง 6 โมงแค่นั้นเองนะครับ กลางวันไม่ต้องทำงานนะครับ ก็บันทึก เรียบร้อยก็กดบันทึก บันทึกชื่อเดิม คำสั่งปิดก็เหมือนกันนะครับ ผมก็จะไปตั้งค่าให้มันทำงานในช่วงเวลาเดียวกัน นะครับ จาก 1 ทุ่ม ครับ ไปจนถึง 6 โมงเช้า ก็บันทึก โอเค นี้เราก็จะได้ คำสั่งให้ ไฟทำงานอัตโนมัติแล้วนะครับ โดยใช้ motion sensor ตัวนี้เป็นตัวตรวจเช็ค ถ้าเราเข้ามาดูนะครับ มันจะมีบันทึกการทำงานอยู่ นะครับ ตรงนี้ ก็ต้องบอกว่า ถ้าจะได้ผลหรือว่าเราจะ ดูผลการทำงานจริงๆนะเราต้องไป ติดตั้งในที่งานหน้างานจริงนะครับ ถ้าเรามาเทส แบบว่าเรานั่งอยู่แล้วเราก็เซ็นเซอร์ไปเซ็นเซอร์มาแบบนี้ นะครับ เซ็นเซอร์มันจะให้ ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างจะ มั่วตัวนะครับ มันจะพาเราสับสน นั้นเราเซตค่าเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปติดตั้งแล้ว เราก็คอยตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า ทำงานได้ผลจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับ ก็บันได เราก็ไปตรวจสอบได้ว่ามัน ถูกมีการสั่งปิดเปิดไปบ้างหรือเปล่านะครับ อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะดู บันทึกการทำงานได้นะครับ โอเคก็ ในการตั้งค่าตัว โปรแกรมก็จะมีเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาตัว Motion ไปติดตั้งที่ แถวบริเวณบันไดนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูผล ว่ามันจะทำงานได้ตามที่ต้องการหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกนิดนึงว่า ตัว Motion เนี่ยนะครับ เขาจะ ตรวจสอบหรือว่าตรวจเช็คการเคลื่อนไหวหรือว่า Detect นะครับ ประมาณทุกๆ 1 นาทีนะครับ ก็จะมีการตรวจเช็ค 1 ครั้งนะครับ ว่าตอนนี้มีการเคลื่อนไหวหรือไม่เคลื่อนไหวยังไงนะครับ ก็จะมีการ ทำงานซ้ำๆแบบนี้ไปนะครับ โดยปกติก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทส ตัว Motion ที่เราออกไปติดตั้งนะครับ ผมติดตั้งไว้ตรง หน้าประตูนี่เองนะครับ ก็อยู่ที่ หัวบันไดพอดีนะครับ ถ้าเปิดประตูออกไปปุ๊บนะครับ Motion ต้อง Detect เจอนะครับ แล้วก็จะต้องสั่งให้ ตัวไฟบันไดนั้นเปิดนะครับ โอเค ผมเปิดประตู เราก็เดินออกไป เรียบร้อยครับ นี่ก็ สั่ง เปิดไฟบันไดเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาเช็คนะครับว่าหลังจาก 1 นาที ถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ ตัว motion จะสั่งปิด ไฟบันไดหรือเปล่านะครับ ซึ่ง เราก็ สามารถมา เช็คที่ตัวแอปได้เหมือนกันนะครับ โอเค ตอนนี้ ไฟบันไดเปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวเรากลับเข้าไปในห้องนะครับ แล้วรอ 1 นาที ตัวนี้นะครับ นี่ล่าสุดนะครับ 21.41 นะครับ อันนี้ จุด42 ละนะครับผม ก็เดี๋ยวเซนเซอร์จะ detect อีกครั้งนะครับ ถ้าไม่เจอการเคลื่อนไหวนะครับ ตัว ไฟ บันไดจะต้องปิดนะครับ ตอนนี้ ปิดแล้วนะครับ ไฟ นะครับ ไม่มีการ detect นะครับ การเคลื่อนไหว คือตรวจจับความเคลื่อนไหวไม่ได้นะครับ หลังจาก 1 นาที ครับ เจ้า motion ก็จะไปสั่งให้ ไฟบันไดนะครับ ปิดนะครับ เรียบร้อย ก็คือ ถูกต้องตามเงื่อนไขนะครับ ที่ผมได้ตั้งไว้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับ สำหรับคนที่เพื่อนๆที่ชอบนะครับ คลิปลักษณะนี้ก็ กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ เพื่อ ในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะ